สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชชาเพลินค่ะ เป็นประธานโครงการส่งเสริมการปลูกพืชผักผลไม้ โดยไม่ใช้สารเคมีเพื่อบริโภคและก็จำหน่ายสู่ท้องตลาดค่ะ งบประมาณตรงนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากสสส หน่วย flagship จังหวัดจันทบุรีค่ะ เป็นผู้ให้การสนับสนุน ก็นำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะให้ประชาชนในชุมชนตำบลตะปอนของเราเนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ได้กินอาหารที่ปลอดภัย ไม่มีสารปนเปื้อนจากสารเคมี เพราะปัจจุบันนี้ โรคมะเร็งมาเป็นอันดับหนึ่งที่เกิดจากการบริโภคการใช้ชีวิต แล้วก็เกิดมลพิษในอากาศ สารปนเปื้อนทำให้คนเจ็บป่วยง่าย และวันนี้เราก็จะมาชวนทุกท่านของคือสมาชิกเนี่ยมาทำปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยที่ปลอดภัยไม่มีสารเคมี เพื่อเป็นการ รณรงค์ ให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลตะปอนเนี่ยหันมาใช้พืชผักปลอดสารเคมีกันนะคะ คนตะปอนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ปลูกพืชผักผลไม้ กันอยู่แล้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณประธานโหนด flagship ที่มีโครงการดีๆมาให้ในชุมชนบ้านตะปอนบ้านหนองเสม็ดของเรา เพราะว่าคนที่มาทำร่วมโครงการนี้ก็จะมีทั้งตำบลค่ะทั้ง6หมู่ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมเยียนกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในโครงการของอาหารปลอดภัยของจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับโดยโหนด flagship ของจังหวัดจันทบุรีก็โดยการสนับสนุนของสสสนะฮะผมเป็นหนึ่งในทีมงานวิชาการที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ประเด็นสำคัญนะฮะในเรื่องของอาหารนะฮะเราพยายามมองที่ความมั่นคงทางด้านอาหาร และภาคส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับจึงให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรที่มาในวันนี้ อยู่ในโครงการประมาณ30ท่านมีหลายท่านนะครับที่สนใจในเรื่องของอาหารที่เป็นอินทรีย์และหลายท่านที่ทำมาแล้วเราก็เชื่อมั่นว่า พี่น้องเกษตรกรมีประสบการณ์ และมีความรู้พอที่สามารถที่จะเปลี่ยน จากเคยทำเกษตรเคมีมาก่อนมาเป็นเกษตรอินทรีย์ซึ่งไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ย ถึงวันนั้นเขาจะเริ่มต้นอย่างไรอันนี้คือประเด็นสำคัญที่พวกเรา จะต้องให้ความสำคัญกับเขาและต้องมาติดตามเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเขาในพื้นที่ของเขา ซึ่งเราได้ประสานงานกับทางพี่น้องเราไว้แล้ว 5-6 ราย เราจะมารวมกลุ่มกันกำหนดกฎกติกาของกลุ่มว่าถ้าเราจะเดินบนเส้นทางนี้อะไรคือกติกาสำคัญ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมียาฆ่าหญ้า เราจะต้องมีปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองมีน้ำหมักชีวภาพใช้เองป้องกันโรคแมลงได้เอง พันธุ์แหล่งพันธุ์ที่เราเชื่อถือได้ การรวบรวมกลุ่มที่จะมาดูแลในเรื่องของผลผลิต เราจะมารวบรวมกันอย่างไร การรับรองมาตรฐานเราจะใช้ PGS นะครับ เป็นหน่วยรับรองให้พวกเรา ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับว่า สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องดีงามสำหรับสังคมในยุคนี้ อาหารเป็นหนึ่งในโลก แต่วันนี้อาหารกลายเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องในหลายๆโรคนะครับฉะนั้นเราจะทำให้เมืองจันทบุรีเป็นเมืองที่มี อาหารที่ไม่ใช้สารพิษ เป็นเมืองที่มีสมุนไพรเป็นยา อาหารเป็นยาสมุนไพรวิถีคนจันทร์นะครับ เราพยายามจะต้องสร้างให้มากขึ้น และเราจะมีตลาดรองรับ ในขณะนี้เรามีอยู่ที่ตลาดเจริญสุขนะครับ ร้านจีรังยั่งยืน ก็จะเป็นตลาดที่รองรับพี่น้องเกษตรกรของเราที่ทำในวันนี้ นั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เราเคยทำมา และเราจะทำต่อไปนะครับ ต่อเนื่องจนถึงวันที่เราประสบความสำเร็จทั้งจังหวัดสามารถเปลี่ยนเป็นเมืองสุขภาพ เมืองสุขภาวะที่ดีได้ในอนาคตครับ